สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ RimYom Channel Channel ของนัก DIY นะครับ นี่เลย วันนี้จะพามาดูอะไร <laughs> สิ่งประดิษฐ์อีกแล้ว นี่เลย อาจจะงงๆนะครับว่าเอาไว้ทำอะไร เป็นไม้สามเหลี่ยมนะครับ จริงๆมันเป็นไม้แผ่นยาวนี่แหละ แล้วก็ผมเอามาต่อกันในลักษณะของตัว L แบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่ออะไร นี่เลย <laughs> เอามาหนุนคอม เอามาลองไว้ที่เจ้าตัวด้านใต้นี่นะครับ ก็คือประเด็นปัญหาของมันก็คือเวลาเรานั่งพิมพ์งานอะไรประมาณนี้ครับ เอ่อ ถ้าไม่หนุนเนาะ มัน <laughs> มันจะแบนๆอย่างเงี้ย เออ เวลาแป้นมันไม่ไม่ได้ชะเง้อขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เออ มันเลยทำให้พิมพ์แล้วเวลาพิมพ์แล้วมันปวดแขนนิดนึงนะครับ ก็นึกขึ้นได้ว่าเรามีนี่เลยเจ้าตัวไม้สักไสเรียบนะ ก็อเนกประสงค์มากนะ ซื้อเก็บไว้ครับสาย DIY ผมคิดว่าน่าจะได้ใช้อ่ะ เออ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันต้นแบบเลยเนาะ เอาไป adapt ได้หลายอย่างอ่ะ พวกไม้ ไม้สัก ไม้สน ไม้อะไรเงี้ย ควรมีติด shop ติดอะไรไว้เนาะ เออ ก็อยากคิดจะทำอะไรเป็นแบบงานไม้งานอะไรอย่างงี้นะ ง่ายๆนะ ทำเองได้ด้วยตนเองก็หยิบมาจับมาวัดมาทำได้เลยนะ อืม อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ผมก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอาอะไรมาลองตัวคอมเราดีเนาะ เพราะว่าเวลามันพิมพ์งานแล้วมันแบบมือมันงุ้มอ่ะ มือมันอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันแบนๆไปกับเจ้าตัวเดสก์ท็อปเราเนาะ เดี๋ยวพอหนุนแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูเนาะ นี่เลย องศามันจะพอดีมากเลยนะ พี่ๆเพื่อนๆดูนะ แบบว่ามือก็จะวางแบบพอดีเลย ปกติมันจะงุ้มลงไปอย่างงี้เนาะ เออ แล้วมันมองไม่ค่อยเห็นแป้นด้วย ก็องศาได้เลยนะแหมดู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 นี่เลย แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ไม่มีดิ้นไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าเราทำจากไม้นะครับ ก็ง่ายเลยนะ เออ ด้วยเจ้านี่เลย <laughs> ไม้สักไสเรียบนะครับ อ่ะ ชี้พิกัดเลยนะครับ ก็คือ Global House นั่นเองนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะหลายขนาดเลยครับ ก็คือเอาไว้ DIY งานต่างๆก็ได้นะ อืม เส้นละ สามสิบ สี่สิบ บาทประมาณนี้ครับ ยาวก็ประมาณ สองเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับ อืม ไปหาเลือกหาดูเอาเองเด้อว่าจะเอาหนาเอากว้างอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็มีหลายอย่างเนาะที่ผมเอามาทำ ก็ไปติดตามได้นะครับ ก็คือพวก top ไม้พวกอะไรเงี้ย พวกกล่อง top ไม้อะไรเงี้ยผมก็เคยทำอยู่เนาะ เออ มันก็ช่วยได้นะ อืม ประมาณนี้ครับ ทำให้มันแบบคอมมันเชิดขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อรับกับมือเรา เวลาเราพิมพ์ เวลาเราอะไรเงี้ยครับ มือวางลงไปเนาะ เออ พอดีเลย ประมาณนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาแนะนำเฉยๆกับเจ้าไม้ ไม้สักไสเรียบนะครับ สาย DIY ควรมีติด shop ไว้เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น spare เออ คิดอยากจะทำอะไรก็หยิบมาต่อๆแปะๆนะ ตัดๆนะครับ ก็สร้างสรรค์ผลงานได้นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนกับเจ้านี่เลย ตัวหนุน ตัวหนุนโน้ตบุ๊กนะครับ ให้มันรับกับตัวองศามือเนาะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย